บาทวันนี้ก็ขอเสนอเมนูลาบเป็ดวันหยุดนะครับ ขั้นตอนแรกก็ลอกหนังเป็ดออกก่อนเลย
อ๋อมันมาจากไหนอีกนี่
นี่ครับโอ้ เล่เลยครับ
กดกดปิดเลยกด
ครับเริ่มเล่เนื้อครับ
เฝ้าไปช่วยบอกว่าผู้ใดเห็นเนาะใช่ไหมลม
นะครับ
พวก
แล้วก็ซอยหนังครับ
โอ้ย ขอรับคมได้ไง
นะครับซอยเนื้อครับ
ขอรับคมได้ไง
นะครับตั้งไฟตั้งเตาครับเตรียม
โบโบมันเนี่ย
ต้มโครงเป็ด
กูว่าเขาเนี่ยมา ไปส่วนว่าเนี่ย
แล้วก็ซอยเนื้อครับ
ไอ้เดี๋ยวปวดประสาทก็ปล่อยลงได้
นี่ครับต้มเป็ด
เรือก่อนแก
นะครับแล้วก็เอาเนื้อเป็ดมารวนครับผม
ใช่
แน่
รวนให้สุกนะครับ
แน่เบิ้ลเครื่องเหรอ
รวนเสร็จแล้วก็มาปรุงลาบครับพริกลาบผมก็เตรียมไว้แล้วครับขิงข่าตะไคร้ เอามาบดครับ
ตอนที่เขาแบบ
สูตรใครสูตรมันครับผมสูตรบุรีรัมย์ครับเจียวหนัง
ไอ้
แล้วก็ปรุงครับผม ใส่ต้นหอมผักชีครับ
มาได้ถุงมาได้ถุงเลย
ใส่กระเทียมเจียวกับหนังเป็ดเจียวครับ ครับคนให้เข้ากันครับผม ครับปรุงได้ที่แล้วครับ ต้มเป็ดก็สุกได้ที่แล้วครับนี่ครับแกล้มครับผม นี่ครับชิมไปครับ ปาดแก้คาวครับผมแก้คาว
ยก
เหมาะขนาดครับผม